เอาจริงเกมนี้เมืองทองเองก็พลาดให้เขาด้วยนะครับมันก็เลยไปเข้าทางของฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ กิตติพงษ์ภูเหนือเชือกนี่ก็ไปรับซองแตกซะอย่างนั้นนะครับแจกโชคให้คู่แข่งไปแล้วก็หลังจบเกมโอ้โหเสี่ยฟลุ๊คคุณธนวัฒน์เนี่ยปรากฏว่าเซ็งจัดเลยนะครับออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้แน่นอนว่าจะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่วันอาทิตย์กันหน่อยนะครับก็เป็นเกมนัดเปิดฤดูกาลนั่นเองนะฮะ ไปเริ่มที่คู่เมืองทองกันก่อนนะครับปรากฏว่าบุกไปแพ้นครราชสีมามาสด้าน้องใหม่นะครับหนึ่งประตูต่อสองก็ถือว่าพลิกล็อกอยู่เหมือนกันในเกมนี้นะครับทำให้เมืองทองเองก็โอ้โหเจออาถรรพ์นะครับนัดเปิดสนามไทยลีกนะครับเพราะว่าแพ้เป็นปีที่สามติดต่อกันเข้าไปให้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครหกฤดูกาลติดต่อกันในเกมนัดเปิดสนามนั่นเองนะครับแพ้ถึงห้าเกมแล้วก็เสมอเพียงแค่หนึ่งนัดนะฮะ เกมนี้เนี่ยจริงๆก็เล่นดีแหละนะครับสำหรับเมืองทองเนี่ยนะฮะมีโอกาสจบสกอร์เยอะเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่คมนะครับอีกทั้งธนชัยหนูราชนะครับในด่านของโคราชเองก็เหนียวเหลือเกินนะครับเซฟกระจายเลยเกมนี้นะครับมีถึง ห้าหก เซฟเน้นๆเลยนะครับที่เห็นในเกมนี้นะฮะ เอาจริงเกมนี้เมืองทองเองก็พลาดให้เขาด้วยนะครับมันก็เลยไปเข้าทางของฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ กิตติพงษ์ภูเหนือเชือกนี่ก็ไปรับซองแตกซะอย่างนั้นนะครับแจกโชคให้คู่แข่งไปก็เรียบร้อยเลยนะครับโคราชเองเขาก็รอเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ รอจังหวะที่เมืองทองเนี่ยพลาดให้แล้วก็เขาจัดการได้เลยนะครับก็ถือว่าโคราชเองก็มาน่ากลัวด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมแฟนฟุตบอลของพวกเขานะครับที่ก็เข้ามาเชียร์เกมนี้เยอะเลยนะครับทำให้ก็กดดันทีมเยือนได้มากนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นแค่เกมแรกนะครับแจกแต้มไปก่อนละกันเดี๋ยวเลขสองค่อยเอาจริงนะสำหรับเมืองทองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะมันเป็นแค่นัดแรกนะครับแต่จริงๆแล้วก็ดูทรงภาพรวมๆของสไตล์ของโค้ชจีโน่ก็ยังดูดีอยู่นะครับในเกมนี้เพียงแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ได้สามคะแนนนะแล้วก็ในเกมลูกทีมก็ใช้โอกาสเปลืองไปด้วยนะครับสำหรับเมืองทองนะครับก็ถือว่าพลาดไปในเกมแรกเดี๋ยวไปว่ากันใหม่ในสัปดาห์หน้านะสำหรับเมืองทองนะครับ อ่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือราชบุรีนะฮะนี่ก็โดนนครปฐมยูไนเต็ดบุกไปสอยคาบ้านเลยนะครับแพ้ไปสองประตูต่อสามก็ถือว่านครปฐมที่ทำแสบมากนะครับเพราะว่าถ้าใครจำกันได้เนี่ย ปีก่อนนะครับในช่วงต้นซีซั่นนครปฐมในฐานะน้องใหม่นะครับก็เคยบุกมาชนะราชบุรีแล้วนะครับทำให้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านตัวแสบนะครับบุกมาชนะราชบุรีถึงสองปีติดเลยนะฮะกลายเป็นว่าเป็นของแสลงสำหรับราชบุรีไปแล้วสำหรับนครปฐมนะครับ เกมนี้ราชบุรีเองก็นำก่อนด้วยแต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นนครปฐมที่ขยโยกบุกใส่ทางราชบุรีจนลวนไปเลยนะฮะแล้วก็เกือบจะเป็นสามเป็นสี่ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าก็จบไม่คมนะครับทำให้ราชบุรีเองก็นัดเปิดซีซั่นเนี่ยแพ้สองปีติดแล้วนะครับแล้วก็หลังจบเกมโอ้โหเสี่ยฟลุ๊คคุณธนวัฒน์เนี่ยปรากฏว่า เซ็งจัดเลยนะครับออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับในทำนองที่ท้อแท้แล้วก็ห่อเหี่ยวใจมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องการออกสตาร์ทให้ดีกว่าซีซั่นก่อนนะครับเนื่องจากปีก่อนนี่ก็ในเลกแรกนี่ทำผลงานไม่ดีนะครับแต่ปรากฏว่ามาปีนี้นัดแรกก็เอาซะแล้วนะครับแล้วก็เสี่ยฟลุ๊คเองก็เหมือนกับต้องการสื่อสารไปถึงตัวนักเตะด้วยนะครับว่าให้ทำเพื่อทีมกันด้วยนะครับให้เล่นเพื่อทีมมากกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะโดยแคปชั่นทางเสี่ยฟลุ๊คบอกว่า ขอโทษแฟนบอลทุกคนตนเองสงสารทุกคนจับใจนะพวกคุณไม่สมควรได้รับอะไรแบบนี้เลยผลการแข่งขันมันไม่ใช่เรื่องหลักแต่ฟอร์มแบบนี้มันพูดไม่ออกจริงๆก็ขอโทษครับนะครับอันนี้คือแคปชั่นของเสี่ยฟลุ๊คนะครับหลังจากที่แพ้คาบ้านต่อทางนครปฐมไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ก็พลิกล็อกเล็กๆดูเหมือนกันนะครับสำหรับราชบุรีแต่ว่านครปฐมปีที่แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะนะครับในเลกแรกนะครับมาปีนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะน้องใหม่แล้วแต่ว่า ก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนเดิมนะครับลูกทีมของอักบ้านะฮะก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับสองทีมที่หวังถึงการลุ้นจบ หัวตารางในปีนี้ปรากฏว่าไร้ชัยในเกมแรกไปนะครับนะฮะสำหรับไทยลีกนัดเปิดซีซั่นนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ